โอ้เดินอย่างไกลเลยเฮียมาเด้เฮ้อกล้าเดินมาหาข้าเลยอย่างงั้นเหรอ โอ้ สวัสดีครับผมในคิวเคเคโรเคครับเป็นอย่างซาเลกุกุ้งไอเอชิชาเฮวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม ikai ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันครับขอฝากช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Twitch Kyo underscore skywalker นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับว่าคนเหงาๆ stream กันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go เฮ้ยแล้วไม่มีใยแมงมุมเย
少なくとももう一匹いる。
่ เย
感じるわ。
่อุ้ยกัปปะมาแล้วครับผม
大事なものをどこに隠しているのか見つけないと。
เขาบอกว่ากัปปะเนี่ยจะอาศัยอยู่ในแม่น้ำลึกในประเทศญี่ปุ่นนะครับและมันเนี่ยเป็นเด็กที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนสัตว์เลื้อยคลานมีทักษะในการว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ซุ่มซ่ามครับเวลามาเดินบนบกโดยปกติแล้วกัปปะเนี่ยชอบสร้างปัญหาแล้วก็ชอบแกล้งผู้คนแต่กัปปะเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความชาญฉลาดครับสามารถผูกมิตรกับมนุษย์ได้และบางทีผู้คนก็ยกย่องให้มันเป็นเทพแห่งน้ำด้วย กัปปะนี่ดังมากครับเห็นในการ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องเลย และได้ยินเสียงใครเล่นพิณมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ผีเลยเปล่าวะ ผีตัวนั้นอะ เนี่ยใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยผีตัวนี้แน่เลยครับโจโรคุโมะอยู่ข้างบนแน่ๆเลยว่ะ วิ่งบวกแม่งเลย เชี่ย เสียงใกล้เข้ามา
この棚には神社の最も神聖なものがしまわれている。神主は誰にも開けることを許していない。
อยู่ในห้องนี้ อยู่ในห้องนี้จริงหน้าตาแบบนี้แน่นอน หรือว่าอยู่ชั้นล่างวะ เสียงดังมากครับ เล่นดนตรีที่ไพเราะเพื่อล่อผู้ชาย แต่พอดี <gasps> นี่แมงมุม เฮ้ยอู้ทะลุไปได้ด้วย สัตว์มากัดกูทีกูอยากเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์มิโกะ พี่อยากเป็นสไปเดอร์อ๋ออ๋ออ๋อเย้ชิคกี้พายอยู่ ผมอยากเป็นสไปเดอร์แมนครับ อุ้ยอยู่ตรงนี้โอ้โหเป็นรังเลยเฮียกูนึกว่าเมืองหิมะ อุ้ย หายไปแล้ว
どれが呪われたのだろう。
โอ้โห มีพินให้เลือกด้วย เขาเรียกพินหรือเปล่าครับเนี่ย มีสี่อันเลือกไหนดี อ่ะอันอันอันสองแล้วกัน จะเกิดอะไรขึ้น กดไปแล้วเฮ้ย กูออกก่อน เอาเลือกพลาดเหรอ อันหนึ่งแล้วนะ พลาด กูเสียวหลัง ต้องเอาเพลงให้เหมือนป่ะ อันนี้เหรอ ก็ไม่เหมือนนะ อันสี่ เลือกได้ยังอะ เลือกดิ What the fuck แล้วมันจะอยู่ในห้องไหน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ อุ้ยนี่ไง โอโตโรชิ เขาบอกว่าโอโตโรชิเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัวและชอบซ่อนอยู่บนหลังคาของศาลเจ้าครับ มันจะไม่ยอมปรากฏตัวจนกว่าอยากจะแสดงตัวให้ใครเห็น มันเป็นสัตว์ร้ายที่มีกรงเล็บและงาที่ใหญ่มาก เป็นผู้พิทักษ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผม แล้วก็เป็นตัวประหลาดด้วย และมันกินสัตว์ป่า กินมนุษย์ และมันเป็นตัวที่ใจดำมาก ตกลงมึงเป็นผู้พิทักษ์หรือเป็นวายร้ายวะเนี่ย กูงง ก็คือตรงนั้นแหละ แต่ดึงอะไรวะ กูอยากรู้ มึงให้กูดึงอะไร ดูจากรูปภาพ ก็เหมือนกันทุกอัน
お札があると呪いの歌が流れなくなる。
เฮ้ย ถูกเหรอ อะไรไงต่อ ขโมยไปเลยได้ป่ะ เอาอยู่ดีก็ถูก เอาแล้วมันมีใยกันแล้วอะคุณ ไปไม่ได้แล้วอะ What the fuck กูเข้าห้องนี้เหรอ แล้วจะออกยังไงดี หรือว่าต้องเขียนยันมาแปะ เป็นไปได้หรือเปล่า เฮ้ยเขียนจริงด้วยไอ้เหี้ยกูเจอชัวร์
本当に
เอา
もっとインクを探そう。
หมึกหมด โอ้ย กูถามจริงๆเฮ้ยแมงมุมมาแล้ว เอ้ย มันมาแล้วเหรอ ขอมึงหน่อยครับพี่สาว โอ้โห ของเล่นมาดักรอกูเลยหวัดดี เอาเอามึงมาให้
人形が運んでいたのは
เอาแม่งขโมยหมึก
インク？
ไอเวน เชี่ยตุ๊กตาขโมยหมึกเหรอ โอ้ อยากดื่มชาไหมคะเดี๋ยวชงให้ ไอสัตว์นี่ ขี้ขโมยจริงๆ อยู่ดีไม่ว่าดี เป็นของเล่นก็อยู่ส่วนของเล่น ไอสัตว์นี่ Toy Story เวอร์ชันญี่ปุ่นหรือเปล่า แม่ง เฮ้ยบัส บัส ขอมึกหน่อยบัส บัส แกชื่อโอ้โหพ่อมึงดิ Toy Story เต็มไปหมด หืม
空っぽ。
เอาหมึกหมด
空っぽ。
เอ้ยเนี่ยมีหมึก
これでもう一度
เออ กูได้แล้ว
封印することができる。
ควาย สมหน้า มีอีกอันเปล่า ไม่เอา แต่เมื่อกี้เราได้อันที่มีแล้วเนาะ เออ โอเค ไป แอค แอคแม่ง วิ่งได้ปะวะ วิ่งมันจะรู้ปะ เอ้าเชี่ยตัน ฟาก มึงต้องให้กูเขียนที่โต๊ะแห่งความมืดอย่างนั้นเหรอ เออแม่ มืดจัดจัด
暗すぎてほとんど何も見えない。
อย่าเพิ่งมา
効かないみたい。もう一回。
ไอ้เหี้ยเขียนพลาดสัตว์ อ๋อเขียนพลาด ทำไมเดินออกก่อน ผีหลอกโอเคกูหลอกผีเฮ้ยอะไรวะกูตาฝาดปะเนี่ยเฮ้ย อย่าไปเรียกเจ้านายมึงนะ ที่ต้องเขียนใหม่
効かないみたい。
แม่ง
もう一回。
มืดชิบหาย มืดโคตรโคตร แล้วก็ลุ้นโคตรโคตร มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ หยุดหยุดหยุด
効かない。
ฉันหยุดแล้วแล้วเธอ หยุดได้ไหม เขียนทีละเส้นแล้วเดินออก เอาเดิน
暗すぎてほとんど何も見えない。
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 
効かないみたい。もう一回。
ไอ้เหี้ยพลาด ใช่ไหม กูพลาดใช่ไหม เอ้าทำไมมันเป็นอันนี้แล้วอ่ะ เฮ้ย เคระเคระอนน่ะเขาบอกว่าผู้ชายที่เจอผีตัวนี้นะครับจะได้ยินเสียงหัวเราะในหัวอย่างไม่หยุดหย่อนครับใครที่อ่อนแอเนี่ยจะเป็นลมลมพับไปเลยส่วนคนอื่นๆจะได้ยินเสียงหัวเราะในหัวต่อไปไม่หยุดตลอดชีวิตเลยครับเหมือนผีตัวนี้เนี่ยเคยเป็นโสเภณีมาก่อนครับเป็นยันแก่เลยแล้วก็ตายไปนะครับแล้วก็มีความแค้นก็เลยกลายเป็นปีศาจร้ายแล้วก็จ้องจะเล่นคุณผู้ชายทุกท่านเราไม่เห็นแสงเลยเราต้องเขียนทั้งๆอย่างนี้เหรอ โอเค ไป ยังไม่พลาดยังไม่พลาด อีกเส้นเดียวครับ แมงมุมโคตรเยอะ ทำไมมีเสียงแมงมุมเดินแบบ โอเค อีกอันเดียว ตั้งใจ
暗すぎてほとんど何も見ええない。
ตั้งใจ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 
呪われた楽器を封印しよう。
เรียบร้อย เสร็จ ไป แล้วไปแปะตรงเนี้ยเหรอ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยอ้าวจำไม่ได้ว่าไหน แม่งมีเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอาออกมาดิ อ่ะ เรียบร้อย เราจำไม่ได้ว่าอันไหน อันไหนวะหนึ่งสองสามสี่มันก็ต้องอันนี้ป่ะ เชี่ยมันไม่มีบอกมันเหมือนกันหมดเลย ไม่ถูกแน่เลย ไหนลองเดินไปหามันดิ โอ้เดินอย่างไกลเลยเฮียมาดิ เฮ้อกล้าเดินมาหาข้าเลยอย่างงั้นเหรอ โอ้ แน่จริงก็เข้ามาที่รัก นี่กูเดินยัดก่อนเลย มึงอยู่ห้องนี้เหรอ อ้าวยังไม่เกิดยังไม่เกิด เดี๋ยวอันไหนวะเนี่ย กูจะไปรู้ไหมเนี่ย อันไหนวะมันเหมือนกันทุกอันน่ะต่างกันตรงไหน อันนี้ก็ได้อะ แตกแตก แตก เอาไหม กูลองติดทุกอันเลยแล้วกัน โอเคเหลืออันเนี้ย กูยังไม่ติด เนี่ยกูเคยลองติดทุกอันแล้ว ลองติดมาทุกอันแล้วเฮีย
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็นอะไร
ติดอันไหนพี่ อยากให้ผมติดอันไหน ผมไม่รู้แล้วเนี่ยกูติดทุกอันแล้วเนี่ย พี่สาวครับ พี่สาว เดินก็ช้า เอ้า อยู่ทำไม ติดอันไหน บอกมาเถอะผมไหว้แล้วผมไหว้แล้ว นะผมลองติดทุกอันแล้วเนี่ย ผมไม่รู้เลยพี่ ติดต่อหน้าพี่เลยปะ เฮ้ย อีกดอก ขอด่าหน่อยสัตว์ติดอันไหนไว้สัตว์เอ้ย แม่งเหมือนกันทุกอันให้กูติดอันไหน เอ้า ได้เฉย เอ้า งง อยู่ดีก็ตาย สมน้ำหน้า แม่ แค่นี้เหรอกูต้องเจอมึงแค่นี้นะ อ้าวเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนกกระดาษ
この女じゃなかった。
เฮ้ยมันบินหนีโอ้โหบินได้ด้วย
まだ誰かが。
เชดโคตรเท่ เราต้องตามไปใช่ไหมเนี่ยไปดีกว่าเพื่อน ถึงเวลาแล้ว สั่นกระดิ่งแป๊บหนึ่ง ตื้อตื้อตื้ออาลิเกโนยูเชโมคาคิอาซึเม ซาชิโนโรซากชิ ยุคุโนซาบินหนีอีก อ่ะกูว่าแล้วไอ้ควาย เป็นอย่างที่กูคิดไว้ไม่มีผิด ขี้หนีแม่งอยากกับลูกสนิท ต้องขี่ไม้กวาดบินไปจับมึงไหมเนี่ย ได้ร้อยห้าสิบแต้มกริฟฟินดอร์ชนะ จับเอาจับไม่ได้ เอ้ยอย่าหนี ทำไมจับไม่ได้วะเนี่ย ไม้กวาดก็ไม่มีให้กูขี่ ทำไมมึงจะบินไปไหนบินไปต้นไม้ของพ่อเหรอเนี่ย เฮ้ยลงตรงนี้แน่เลยแถวนี้แถวนี้ จับจับ จับจับจับทำไมจับไม่ได้ล่ะเฮ้ย เอา หาย โอ้นี่กวนตีน กวนส้นตีนกูแล้วแหละ ยังไง จะจับมึงได้ยังไงเนี่ย ต้องย่องเหรออ๋อย่องย่องย่อง จับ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  God damn it ถ้ากูจะเดินวนทำไมตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเขียนยันมาติดแม่งอีก
呪われた楽器を封印しよう。
อ่ะไม่มีแล้วเหรอ มาเนี่ย โอ้ God ต้องย่องเหรอวะ ย่องกูย่อง เฮ้ย มันหยุดแล้ว
幸運？長寿。
อุ้ยคอหัก
この距離で。
ใครฆ่ามันตายแล้วเหรอ มีคนเดินมา ไป ไม่ทำไมเลยขังชุดคาโดนกาขังนุ่งเหนียว เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีเสื้อ ตกใจหมด เฮ้ยซามูไร เอา เฮ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าหน้ามึง ที่ไหนได้ เป็นสิ่งที่ใหญ่มาก เรากำลังเข้าไปในป่าของซามูไร แล้วเรากำลังไป รินเหล้าให้ท่านหรือเปล่า ถึงท่านด้วยความเคารพอย่างสูงข้าพเจ้าไม่คิดว่าท่านจะรักษาบทบาทอันศักดิ์สิทธิ์ของภรรยาของข้าพเจ้าและสามารถหยุดการแต่งงานของพวกเราได้เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงที่นอกใจผู้ชายที่น่าเคารพเธอทรยศพ่อแม่ของตัวเองและทำลายข้อตกลงระหว่างสองครอบครัวนาโอโกะจำเป็นต้องรู้ว่าการเป็นนักบวชหญิงจะทำให้ชะตากรรมของเธอแย่ลงข้าพเจ้าเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่เธอสามารถหาได้และหากเธอยังไม่รู้ตัวมันก็คงจะสายเกินไปสำหรับเธอแล้วคุณจะต้องปล่อยตัวนาโอโกะจากหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้และข้าพเจ้าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เพราะนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวของเธอสัญญาไว้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอข้าพเจ้าจะทำให้แน่ใจว่าเธอจะประพฤติตนเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบถ้าเรายังไม่สามารถตกลงกันได้ข้าพเจ้าจะไม่รออีกต่อไปข้าพเจ้าจะต้องคุยกับท่านเรื่องเงินที่ดูแลศาลเจ้าและข้าพเจ้าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผู้หญิงของข้าพเจ้ากลับมาซามูไรผู้ดื้อรั้น เฮ้ย มีอะไรมา เสียงเดิน เชี่ย อันนั้นแสงอะไรวะนะ หน้านี้ หน้านี้คนเลย ใครวะนะ เฮ้ย ใส่เสื้อขาว เฮ้ยนี่ผู้หญิงคนนี้ เกิดอะไรขึ้น อย่างวะเนี่ย ขนลุกไปหมดไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ยังไง เธอตื่นขึ้นมา นาโอโกะตื่นมาในที่แห่งหนึ่งโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมครับมี live stream ลับๆใน Twitch นะครับผมเคียว Skywalker ก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย